หลายคนก็มองว่าดูแบบมีมีน้ำมีนวลขึ้นมีข่าวดีมีข่าวดีหรือเปล่า
มีน้องไหม
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีณตอนนี้ที่ตรวจนะคะยังไม่มี <laughs> ไม่ใช่ยังไม่มีจริงๆก็ก็ยังทำงานยังมีละครที่ยังต้องถ่ายอยู่อะไรเงี้ยค่ะยังไม่มี ยังไม่ plan plan แต่งก่อนตอนนี้ plan แต่งให้ได้ก่อนก็ก็ใช่นึกว่าแต่งไปแล้วยังไม่ได้มีงานฉลอง ใช่ป่ะนึกว่าแต่งแล้วยังไม่ได้รดน้ำสังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ความแบบว่าอวยพรจากผู้ใหญ่เลยเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณพฤษภาค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวจะเชิญอีกทีนึง
อันนี้คือคือวางแผนออกมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆก็จริงๆก็เป็น plan ที่เราแบบ มันยากมากเลยช่วงนี้ว่าดื่มแอลกอฮอล์ยังไม่ได้แล้วเราต้องมาพลิกเกมมาเป็นแบบเช้ากลางวันไหมเพราะตอนแรกเราก็อยากให้ after party เพราะว่าเพื่อนๆเรา เพื่อนๆเรา เพื่อนๆเราไม่ใช่สายแบบ
เพื่อนเราก็เป็นสายมอมเมา
ไม่ใช่สาย ไม่ใช่เป็นสายแบบจิบชา high tea นะ เราก็แบบเกรงใจเพื่อนเรานิดนึงแต่ว่าแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะค่ะ
รูปแบบ
ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าคงไม่ได้มาแบบว่ายกปราสาทมาวางอะไรขนาดนั้นคือเราเราแค่เอาแบบกิมมิคเสียงดนตรีหรือว่า mood and tone ของสีหรือว่า inspiration เรื่องของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีเตรียมการแสดงไว้บ้างยัง
จำกัดจำกัดใช่ค่ะก็ตามตามนั้นเลยจริงๆโรงแรมเขาก็ให้ถึงประมาณแบบสี่ร้อย ห้าร้อยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็กังวลถึงความปลอดภัยของทุกคนอะนะคะแต่ก็คงตรวจมีตรวจตรวจ เอ ที เค หน้างานแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เคยติดมาแล้ว เอ ที เค มันไม่พอจริง
จริง
อ่ะแม่เตรียมการแสดงไว้บ้างยังคะ
หลายคนลุ้นค่ะมันต้องมีนะคะ
สองพันสอง เจนนี่จ๋าต้องลงแน่เรางานนี้
เราอะอยากเห็นกันเนี่ย
อยากจะเข้าไปเต้นด้วย
จะได้เห็นเดี๋ยวเจอเป็นทีมนักข่าว
ก็ตอนนี้คิดว่าเจนนี่กำลังกำลังดู plan ว่าจะมาให้ทัน ค่ะแล้วก็แล้วก็ คนที่เหลืออยู่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่ามาอยู่แล้วค่ะก็
ก็คือลุ้นพี่เจนนี่อย่างเดียวว่าจะบินมาได้ไหม
ใช่ใช่แต่เจนก็เจนเขาโอ้โห boost ไปแบบสุดปังแล้วอะค่ะเขาอยู่นู่นเขาก็แบบว่ามาได้แหละ
เป็นไงบ้างแม่เข้าบ้าน เอ เอฟ แม่
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะคือจริงๆต้องบอกว่าในฐานะคนที่เคยติดโควิดมาล่าสุดเนี่ยก็คือรอบนี้เป็นโอมิครอนนะคะ ก็จริงๆก็อยู่ hospital ประมาณห้าวันแล้วก็มากลับมากักตัวต่อที่บ้านอีกห้าวัน
เอออาการตอนนั้นเป็นไงบ้างไหม
หญิงอะเจอผู้ติดเชื้อวันที่สิบเอ็ดมกราค่ะแล้วก็เจอจากกองถ่ายละคร แล้วก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่เริ่มมีอาการคันคอเหมือนเราแบบจะป่วยอะเหมือนแบบมีไซๆที่คอเริ่มคันแล้วก็เริ่มไอ แล้วพอวันศุกร์ก็เริ่มมีไข้ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันเสาร์ก็เลยตัดสินใจน่าจะน่าจะแจ็คพอตแล้วแหละมงลง คิดว่ามงลงแล้วแหละ ก็เลยไปตรวจ พี ซี อาร์ ได้ผลวันอาทิตย์ว่าใช่
คือตอนนั้นที่ติด
เก็บกระเป๋า
ที่แบบว่าไปแบบใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนี่คือเพราะว่าไปถ่ายทำไปทำงานหรือยังไง
ถ่ายละครใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆ หญิงอะค่อนข้างดูแลตัวเองแบบหนักมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่มีโควิดมาสองปีหญิงก็ไม่เคยแบบว่ามงลงเนาะ แต่ว่ารอบนี้คือคือมันมันติดง่ายจริงๆ คือในในในเขาเรียกว่านักแสดงที่ที่ติดคนแรกเนี่ยค่ะกับหญิงเนี่ยแทบจะไม่มีซีนที่ต้องคุยกันเลย ใช่แต่ว่ามันมี moment ของการนั่งพักในห้องเดียวกัน แล้วก็มีแอร์ที่มันเป็นตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแมสสำคัญมาก เพราะว่า
อย่างอย่างช่วงเวลาที่เราดูแลตัวเองอยู่ที่ hospitel เราทำยังไงบ้าง มีวิธีการยังไงบ้าง
ก็ตื่นเช้ามาเราก็จะมีเวลาคือด้วยด้วยยาฟาวิมันต้องกินทุก สิบสอง ชั่วโมงอะนะคะก็จะตั้งนาฬิกาว่าหญิงจะกินทุ่มหนึ่งกับเจ็ดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาก็นั่งทอดทอดอารมณ์สักนิดนึง
ค่ะ
บิวก่อน
บิวก่อนแล้วก็ออกกำลังกาย เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะแบบให้เดินให้เดินในห้องประมาณ หก นาที แต่เราก็ weight training ไปเลยแล้วก็ bodyweight ไปเลย ใช่วันแรก ๆ ก็แบบทานอะไรไม่ค่อยลงเหมือนแบบทานอะไรก็ไม่อร่อยอะไรเงี้ย
จริงๆมันเหนื่อยกว่าเดิมไหมคะ
ความรู้สึกความรู้สึกตอนนั้นนะคะก็แค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยแบบแค่รู้สึกว่าหอบหายใจแรงขึ้น หมายถึงว่าหายใจเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปว่าสักสองสามวันเราเริ่มชินเราก็รู้สึกเออมันก็โอเคมันก็ไม่ได้ผิดปกติ แต่ว่าการไป hospital ข้อดีเลยคือเขาจะมีนางพยาบาลมาคอยตรวจเลือดเราวันเว้นวัน แล้วก็เราจะได้ตรวจปอดก็คือจะมีรถเอ็กซเรย์แล้วก็ทุกคนก็จะได้ลงไปเป็นช่วงเวลา แล้วเราก็ได้คุยกับหมอทุกวัน เราคุยกับหมอเยอะมาก แล้วก็ได้รับความรู้หลาย ๆ อย่างในช่วงในช่วงเวลาแบบ ห้า วันนั้นแบบเยอะเลย
พี่หญิง
จริงๆมีภาวะเครียดไหมครับ
อืม
วันแรกเครียดอะวันแรกร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
คือความรู้สึกเราไม่เราไม่เคยเป็นอะแล้วตอนที่ไป hospital คือมันเหมือนเราลงจากรถ แล้วเราก็ต้องลากกระเป๋าไปแล้วคือไม่มีใครอยู่กับเราแบบไม่มีไม่มีคนมาต้อนรับก็เออเชิญไปห้องนี้คือไม่มีเลยนะคะ คือเขาจะมี paper ให้ให้เขียน แล้วก็สุดท้ายอ่านี่อาหารเช้าคุณหญิงนะคะเขาจะส่งมาในไลน์ใช่ แล้วก็หญิงก็โอเคก็หยิบข้าวไปกระป๋องกระเป๋าก็ลากขึ้นไปเองคือทุกอย่างเราทำด้วยตัวเองแล้วมันมัน depress อ่ะมันหดหู่อ่ะมันเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราเป็นอะไรเราป่วยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันที่สองที่สามเราเริ่มเห็นว่าแบบ อ๋อห้องข้างๆก็มีคนอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนแบบเราเริ่มมองกระจกไปเห็นว่าโอ้ห้องนี้ออกมากินข้าวเหมือนกันแบบมันก็จะเป็นกระจกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้น
อย่างตอนที่พี่หญิงรับยาฟาวิเนี่ยมันมีอาการอะไรไหมคะพี่หญิงแบบว่าที่มันเป็น side effect กับร่างกายเรา
คืนแรกหญิงอันนี้เป็นเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับ side effect คือคืนแรกหญิงนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าเราไม่เคยกินยาแบบเก้าเม็ดแบบมันมันมันเยอะมากแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าเราเป็นอะไรไปตอนกลางคืน เราจะเป็นยังไงใครจะมาช่วยเราทันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทานไปได้สักสามวันอาการมันดีอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะคือวันแรกหญิงยังแบบแทบจะไอตลอดเวลาเลย แล้วก็พอวันที่สามช่วงที่รับยาได้ถึงวันที่สามอะอาการไอมันน้อยลง แล้วก็เรารู้สึกสบายตัวมากขึ้น อาการปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็น้อยลง
พอหายแล้วมีเอฟเฟกต์ยังไง
ลองโควิดพี่หญิง
มีมีใช่ของหญิงยังไม่ร่วงค่ะ ตอนแรกเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมันจะมีโควิดแบบผมร่วงด้วยนะ แบบใครที่ทานฟาวิอะไรเงี้ยแต่ว่าของหญิงอะเป็นฟาวิญี่ปุ่น เราจะเห็นแบบมีโลโก้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมีเรื่องของไอคือคือไวไวรัสโควิดเอ่อโอมิครอนนะคะ มันจะไปทำลายหลอดลมเนี่ยอย่างเวลาหญิงพูดอะก็ยังจะรู้สึกได้ว่าแบบยังไม่ได้เต็มเสียงใช่มันมันจะมีความระคาระคายคอแต่ว่ามันไม่ได้คัน ก็ก็ต้องค่อยๆให้มันแข็งแรงขึ้นเองคือหมอบอกมันจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเอง ซึ่งปกติอ่ะหญิงเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แล้วแค่กินไอติมหรือกินน้ำเย็นๆไปสักครึ่งแก้วอย่างเงี้ยหญิงก็ไอแล้วดังนั้นหมอเขาเลยบอกก็เลี่ยงทุกอย่างที่ที่เราเคยแบบมีอาการอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะหนักขึ้นก็เรื่องพวกขนมหรือครีมหรืออะไรเงี้ยก็ให้หยุดกินไปเลย
แต่ไม่ได้มีผล
ต่อการร้องเพลงใช่ไหมพี่
ก็เนี่ยกลัวมาก แต่ว่าก็ตาบี้ตะบันร้องอยู่ค่ะทุกวันนี้ <laughs> แบบว่าพยายามอยู่บ้านแล้วก็ร้องเพลงแต่ว่าก็ทำได้ยังทำได้ปกติ
ไม่เหนื่อยไม่นี่ของพี่หญิงไม่ได้มีเป็นเคสลงปอดเลยด้วยเนาะ
ไม่ได้ลงปอดก็ออกมาก็วิ่งเลย
อ๋อ
ออกมาจากเอ่อที่กักตัวต่อที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วหญิงก็ออกมาก็วิ่งลองวิ่งห้าโล
ค่ะ
ตอนวิ่งไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ตุลคือรอด
ดูแลไงบ้างคะ
งงมาก
งงที่พี่ตูนรอด
คือหญิงอะถ่ายละครไม่ได้ใกล้ชิดกับนักแสดง หญิงติด แต่พี่ตุลเนี่ยอยู่ในวันที่หญิงพีคสุดคือไอจามมีเสมหะ คือทุกอย่างเลยอะไม่ติด
อยู่บนเตียงเดียวกันนอน
ไม่ติดแหมทำลึก
อยู่ด้วยกันไง
เรานี่เป็น
ครอบครัวเดียวกัน
จิตใจเราเนี่ยเราจิตใจเราใช่ค่ะก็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 แต่เขาไม่ติด ตอนแรกก็ลุ้นมากว่าอยากให้เขาติดมาอยู่เป็นเพื่อน
จะได้มีเพื่อนกัน
จะได้มีเพื่อนใช่